เปิดบ้านปูยุวดีหลังห่างจอ 10 ปี กลัวโดนฮุบสมบัติซุ่มคบ 22 ปีไม่คิดแต่ง เปิดใจปูยุวดีจับได้คาตาคนรักนอกใจ ชีวิตพลิกไม่เห็นบนจอ 10 ปี เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตา และรู้จักคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับปู หรือยุวดีเรืองฉาย นักแสดงมากความสามารถที่เคยมีผลงานทั้งละครและภาพยนตร์มากมาย อาทิ 3 หนุ่ม 3 มุม สายโลหิต และธิดาวานอนเป็นต้น และเธอยังเคยออกเทปด้วยกัน 3 ชุด กับพิธีกรรายการสังกัดแกรมมี่ จากนั้นผันตัวมาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทางด้านโหราศาสตร์ และไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตานักแสดงคนนี้เท่าไหร่นักในบทบาทต่างๆเท่าไหร่ มาช่วงหลังนั้นเจ้าตัวได้ส่งเสียงผ่านรายการวิทยุลูกทุ่งมหานคร เพื่อให้ความสุขกับแฟนๆมากกว่า พร้อมเปิดสถานะหัวใจ คบกับแฟนมา 22 ปี แต่ทำไมไม่ขอแต่งงาน เพราะเหตุผลที่ว่าไม่อยากเอาใครมาเอาสมบัติของตัวเองไป ตอนแรกเลยนะ คิดว่ามีคนมาแย่งสมบัติเราเลย เลยคิดว่าสิ่งที่ทำแบบนี้ไม่อยากให้ใคร ตอนนี้ปรากฏว่าประกันชีวิตนั้นเป็นชื่อเขาหมดเลย เพราะเมื่อเวลาผ่านมาเหมือนเป็นการพิสูจน์ว่าเขาช่วยดูแลครอบครัวเราได้ ดูแลแม่ ดูแลน้อง เพราะว่าแม่พี่อายุ 86 ปีแล้วเขาแก่มาก ด้วยพี่เป็นคนรักอิสระ วิธีเดียวที่เราจะอยู่กับคนที่รักเราได้คือต้องให้เวลาแก่กัน เขาก็รู้ว่าการทำงานนั้นไม่ยุ่งกัน เราทำงานของเราเขาทำงานของเขา ทำงานแยกกันมันเป็นอิสระดี อย่างที่บอกว่าคนเราเจอกันทุกๆวัน มีสิทธิ์ที่จะมีปัญหา ทุกวันนี้พี่แยกห้องนอนแยกห้องน้ำ แต่บางคนอาจรู้สึกว่าฉันมีบ้านอยู่แค่นี้ อาจใช้ชีวิตบางช่วงไหนให้รู้สึกว่าทำอย่างไรไม่มีปัญหากัน คนหนึ่งก็นอนโซฟา คนหนึ่งก็นอนเตียงแล้วกัน มันช่วยได้ ถ้าทุกคนเข้าใจความเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราจะอยู่กันได้อย่างมีความสุข